ไปดูบรรยากาศของชาวบ้านกว่า สองพัน คนค่ะ ที่ได้ไปร่วมกันลงปลาอ่างหนองจาน ล่าปลาบึกได้หลายตัวทีเดียวค่ะ ที่อ่างเก็บน้ำบ้านหนองจาน ตำบลตะแบกบาน อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา ทางหมู่บ้านได้จัดกิจกรรมลงปลาพัฒนาหมู่บ้านครั้งที่หนึ่งค่ะ โดยมีการเปิดจำหน่ายบัตรตั้งแต่ใบละ สองร้อยถึงห้าร้อย บาท แยกเป็นบัตรยอ บัตรแหเดี่ยวซึ่งจะอยู่ที่ริมน้ำ ขายใบละ สองร้อย บาท ส่วนบัตรยอแหกลางน้ำใบละ สามร้อย บาท และบัตรยอรวมแหกลางน้ำใบละ ห้าร้อย บาท โดยจัดกิจกรรมเพื่อนำเงินไปใช้ในการทำสาธารณประโยชน์ภายในชุมชนบ้านหนองจาน โดยได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนทั้งในพื้นที่และต่างพื้นที่ที่ทราบข่าว พากันเดินทางมาซื้อบัตรและจับจองที่นอนทำเลการหาปลากันข้ามคืนหลายร้อยคนทีเดียวค่ะ ก่อนที่ในช่วงเช้าวันถัดมาก็เริ่มเปิดให้ผู้ร่วมกิจกรรมได้ลงมือหาปลาภายในอ่างเก็บน้ำ โดยมีนายสุชัพชีระชนลสุข สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา นายอายุวัฒน์อนุตระอริยกุล ประมงอำเภอ นายช่ำชอนคอนบุรี ผู้ใหญ่บ้านหนองจาน ร่วมกันเป็นประธานเปิดกิจกรรมนี้ ท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นไปอย่างคึกคักสนุกสนาน เพราะว่ามีบรรดาเซียนแหเซียนยอจากทั่วทุกสารทิศที่ทราบข่าว พากันหลั่งไหลเดินทางมาร่วมลงปลาในครั้งนี้เกือบ ห้าร้อย คน ในขณะที่จำนวนผู้ที่มาร่วมลุ้นและสังเกตการณ์อีกกว่าพันคน จนทำให้ในพื้นที่อ่างเก็บน้ำแห่งนี้ ซึ่งมีเนื้อที่เกือบ ห้าสิบ ไร่ ดูคับแคบไปในทันทีค่ะ ซึ่งทางชุมชนเองก็มีรายได้จากการจำหน่ายบัตรในกิจกรรมนี้กว่า หนึ่งแสนสามหมื่น บาททีเดียว ผลประกอบการจากการจับปลานะคะ ก็พบว่ามีทั้งคนที่สมหวังแล้วก็ผิดหวังปะปนกันไป ซึ่งปลาที่หาได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาตะเพียนและปลานิล แต่ว่าไฮไลท์ที่สำคัญที่สร้างความฮือฮาให้กับผู้ที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ ก็คือเจ้าปลาบึกยักษ์ที่สามารถจับได้มีขนาดน้ำหนักตั้งแต่ สิบสี่ กิโลกรัมขึ้นไป ซึ่งอาศัยอยู่ภายในอ่างมานานหลายสิบปี โดยถูกเซียนปลาล่าขึ้นมาได้มากกว่า ยี่สิบ ตัว และตัวที่มีน้ำหนักมากที่สุดก็คือ สี่สิบห้า กิโลกรัม โดยจากการประเมินแล้ว ครั้งนี้ชาวบ้านได้ปลากลับบ้านกันไปเป็นตันๆเลยทีเดียวค่ะ